สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นมาเสนอนะคะ ให้กับแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด เป็น แอด ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 นั่นเองค่ะ ติดต่อแอดมินเข้ามาเลยนะคะ เข้าทั้งหมดเนี่ย แปดเก้า งวดแล้วนะคะ ของครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่ของปี หกห้า นั่นเองค่ะ โปรโมชั่นนะคะที่ เก้าเก้าเก้า นั่นเองค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับตรวจดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมค่ะ พบกับอาจารย์ทิตาลีเทวีโชคค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมุก
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะแฟนรายการส่องทะลุฟ้าทุกท่านค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตานะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนาคมนะคะ ถึง สิบหก กรกฎาคมนั่นเองค่ะ ก็ชาวเมถุนเนี่ยเป็นชาวธาตุลมอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดวงชะตาและลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
ค่ะ เช่นเคยค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับชาวราศี
เมถุน
เมถุนนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ไพ่การงานของคุณนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่างานของคุณนั้นเหมือนคุณทำงานอยู่คนเดียว
อืม
นะคะ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวนะคะ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันเหงาหงอยสร้อยเศร้าแบบนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าในความรู้สึกของคุณนั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ไม่ไม่เลวร้ายนะคะ คุณก็ยังเหมือนกับว่าความเป็นดวงจันทร์นะคะ มันก็จะให้ความสวยงามในตัวของมันเองนะคะ
อืม
ต้องบอกว่างานของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพียงแต่ว่าคุณมีความรู้สึกไปเองนะคะว่าคุณหงอยเหงาโดดเดี่ยว
อืม ค่ะ
ทำเหมือนทำงานอยู่คนเดียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณก็สามารถที่จะสร้างทัศนคติคิดบวกให้กับตัวเองว่า เอ้ย ถ้าฉันได้มีความอยู่คนเดียว ฉันก็จะมีโอกาสได้ create งาน มีโอกาสได้สร้างสรรค์งาน มีโอกาสคิดงานใหม่ๆได้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับเรื่องการงานนะคะ
ค่ะ
ต่อไปในเรื่องของ
ของการเงินค่ะ
การเงินนะคะ การเงินต้องบอกว่าคุณคุณจะได้งาน เอ้ย โทษค่ะ ได้เงินนะคะ
อืม
มาจากงานที่ผู้ใหญ่นะคะ หรือเจ้านายนะคะมอบหมายงานให้คุณทำนะคะ งานนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็พลอยฟ้าพลอยฝนก็คือจะได้เงินได้รายได้เข้ามาด้วย
อืม
จะมีผู้ใหญ่มอบหมายงานให้คุณทำค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้ก็อาจจะเป็นงานพิเศษหรือเป็นงานอะไรที่
ค่ะ
sideline นะคะ ที่คุณจะได้เงินมานะคะ แต่เงินนั้นเนี่ยมาจากงานนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ก็บอกว่าคุณเป็นคนที่มีใจ เป็นหนุ่ม นะคะ
ค่ะ
มีใจเป็นวัยรุ่น มีความรักที่เหมือนกับต้องฟันฝ่าต่อสู้อุปสรรคเอาชนะมาให้ได้ยังมีความคิดแบบนั้นอยู่
ค่ะ
เพราะในความรู้สึกของของไพ่เนี่ยค่ะ จะมีความรู้สึกว่าคุณยังอยากที่จะความมีทิฏฐิของคุณนะคะ คุณก็อยากที่จะต้องฟันฝ่ามาให้ได้ หรือว่าใช้แรงกายแรงใจที่มีอยู่นะคะ ทุ่มเทไปกับความรักนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยนะคะ คุณกำลังครุ่นคิดนะคะ
อืม
วิตกกังวลเล็กน้อยนะคะ ในด้านของสุขภาพเหมือนกับว่าคุณยังยังไม่ยังไม่ยังไม่แฮปปี้สักทีเดียวนะคะแต่เพียงแต่ว่าในสิ่งที่คุณ
อืม ค่ะ
มีผลต่อกระทบต่อจิตใจของคุณก็เหมือนกับว่าคุณเหงาอะค่ะ คุณเหงาคิดสิ่งที่ได้ไม่ได้สิ่งที่ได้นี้จะได้ไหมอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณคุณมีสุขภาพจิตนะคะที่ drop ลงไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเกิดจากความคิดของคุณไปเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโชคลาภของคุณมันมาเต็มๆเลยค่ะแต่มันมาจาก
โชคลาภค่ะ อืม อา
พละกำลังแรงกายแรงใจที่คุณได้อุตสาหะทุ่มเทไปกับงานนะคะ
อา
ต้องบอกว่างานที่คุณลงไปนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะส่งผลย้อนกลับมาให้คุณนะคะ การลงทุนไปหรืออะไรไปก็ดีค่ะ
อืม
มันจะย้อนกลับมาหาตัวของคุณนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่า
ค่ะ
ส่งผลให้คุณได้รับผลสำเร็จอันนั้นนะคะ จากงานที่คุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนธันวาคมกันนะคะ ซึ่งการงานเนี่ยถ้าเราดูจากที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้ ทำนายดวงชะตานะคะ การงานเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณคิดวิตกกังวลไปเองมากกว่านะคะ ในการทำงานว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเองดีกว่า
ค่ะ ไม่ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ
ไม่มั่นใจว่างานจะออกมาได้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็คุณยังมีความวิตกกังวลว่าถ้าเราทำไปอย่างเงี้ยค่ะจะถูกใจใครไหม
ค่ะ ถูกใจไหมค่ะ
หรือว่าควรจะกระทำดีไหมนะคะ ตรงนี้นะคะการงานของคุณเนี่ยอยากบอกว่าคุณลุยเลยนะคะ เพราะคุณผ่านไปด้วยดี คุณก็มีความคิดสร้างสรรค์หรือ create งานใหม่ๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยอยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยมาจากการคุณได้รายได้พิเศษ
ไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ
หรือมีคนหยิบหยิบยื่นโอกาส
หยิบให้โอกาสให้ค่ะ
อาชีพเสริมให้กับคุณนะคะ หรือคุณมีงานใหม่ๆเข้ามา ส่งผลต่อการงานของคุณด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ยความรักในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะทุ่มเทในความรัก อยากจะสู้ อยากจะฝ่า อยากจะอดทน อยากจะชนะในความรักนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพยังมีการที่คุณยังวิตกกังวลในเรื่องของความคิด ความเครียด ความวิตกกังวลตรงนี้ถ้าคุณได้ระบายความรู้สึกกับคนรอบข้างนะคะ ก็อาจจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไพ่ไม้เท้าขึ้นเยอะมาก อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคะ ว่าโชคลาภมาเต็มๆเลยนะคะ มาจากการที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยถ้ายกให้อันดับหนึ่งคือเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ
การงาน ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ชาวเมถุนนะคะ ในช่วงของเดือนธันวานะคะ แนะนำว่าทุ่มเทในเรื่องของการงานไปเลยค่ะ
งาน
มีรายได้พิเศษ
ค่ะ
มีอยากลงทุน หรืออยากจะเปิดโอกาสอะไรให้กับตัวเองในช่วงธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวเมถุนนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอให้ชาวเมถุนเนี่ยประสบความสำเร็จแต่สิ่งดีๆนะคะท่านอาจารย์ค่ะแล้วมีโหราศาสตร์อะไรอยากจะแนะนำให้กับชาวราศีเมถุนไหมคะ
ค่ะ เออ ชาวราศีเมถุนเมื่อ เอ่อ วันก่อนนี้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ
ค่ะ
ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะเอ่อ
ค่ะ
ซึ่งถามว่ามีผลต่อชาวราศีเมถุนไหมนะคะ ก็มีผลต่อราศีเมถุนนะคะ เพราะว่าตรีโกณถึงราศีเมถุนเลยทีเดียว ดาวพฤหัสก็จะหมายถึงการเรียนการศึกษาผู้บริหารปกครอง
อืม
นะคะ การแพทย์พยาบาลอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ดาวพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ก็โยกถึงชาวราศีเมถุนนะคะ นั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณได้ไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอลาชาวเมถุนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ